มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ครม.อนุมัติซื้อวัคซีนไฟเซอร์ 20 ล้านโดส เร่งนำเข้าในตุลาคม ให้ฉีดฟรีค่ะ เมื่อวันที่ 6 กรกฎาคม 64 นะคะ รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลแจ้งว่าที่ประชุมครม.มีมติอนุมัติลงนามสัญญาซื้อวัคซีนโควิด -19 ยี่ห้อไฟเซอร์จำนวน 20 ล้านโดสนะคะ เพื่อจะนำเข้าประเทศไทยภายในไตรมาส 4 หรือว่าภายในเดือนตุลาคม 64 นี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ นายแพทย์อุดม คชินทร ที่ปรึกษาศูนย์บริหารสถานการณ์ของโควิด -19 หรือว่าสบค แถลงข่าวถึงการฉีดวัคซีนโควิด -19 ช่วงหนึ่งนะคะ ได้เผยถึงวัคซีนไฟเซอร์ โดยผู้สื่อข่าวถามว่าอนาคตจะนำเข้าวัคซีน mRNA เป็นตัวหลักฉีดให้กับประชาชนหรือไม่ นายแพทย์อุดมกล่าวว่าสบคกำหนดแล้ว เราเลือกไฟเซอร์ที่เป็นราชการให้ฟรี แต่เนื่องจากสั่งแล้วไม่ได้มาทันที เพราะตอนนี้แย่งกันมาก อย่างไต้หวัน ออสเตรเลีย สิงคโปร์ ก็ใช้ไฟเซอร์เป็นตัวแรกๆ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ครบ ทั้งที่ฉีดมาก่อนแล้วก็คนที่น้อยกว่าเรา เพราะไม่มีวัคซีนส่งไปให้ ฉะนั้นไฟเซอร์จะเข้ามาเร็วที่สุดก็คือตุลาคมนี้ ซึ่งต่างชาติเขาไม่ค่อยผิดสัญญา แต่เขาบอกว่าจะส่งให้ไตรมาสที่ 4 ซึ่งมีเวลาตั้งแต่ 1 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม แต่เขาไม่เคยบอกว่าจะมาวันที่ 1 ตุลานะ จึงอย่าทึกทักเอาเอง อย่างไรก็ตามเราสั่งไฟเซอร์ไป 20 ล้านโดส ให้ประชาชนฟรี และจะไปเร่งฉีดเข็มที่ 1 แล้วก็เข็มที่ 2 ให้คนไทยได้ 70% ให้มากที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ